สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success ครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน ซึ่งรายการในวันนี้ของเราจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์ได้เลยครับ
ที่บางคนเนี่ยนะคะพอได้เงินไปแล้วเนี่ยบางท่านใช้เป็นบริหารการเงินเป็นก็มีความสำเร็จทั้งอาชีพมีความสำเร็จทั้งคุณภาพชีวิต บางคนบริหารไม่เป็นบ้างก็เอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายหมดเกลี้ยงเป็นหนี้เป็นสินต่อทั้งที่หาเงินได้ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ก็แย่ไป บางท่านตรงข้าม ขี้เหนียวเกินไปได้เงินมาแล้วก็กอดติดไม่รู้จักเอาเงินมาทำให้ธุรกิจเติบโตมันก็กลายเป็นว่าทีมงานแทนที่จะโตก็ตายไปนะคะ
ผมจะไม่ยอมให้เอารายได้ที่ได้มาเนี่ยอยู่กับตัวเราเนี่ยมาก เอาไว้เพียงแค่ ทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้อย่างสุขสบาย แล้วเอาทั้งหมดลงไปขยายเครือข่ายให้เครือข่ายเนี่ยเข้มแข็งเป้าหมายผมอยู่ตรงนั้นครับ
เราต้องมีรายได้เพิ่ม นั่นก็คือเราต้องทำยอด
ครับ
เราต้องทำยอดเพิ่มขึ้นก็คือต้องตั้งเป้าที่ 60,000 คือรายได้สูงสุดเพื่อที่จะเอาโบนัสเอาเบี้ยขยัน เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพราะว่าถ้าเกิดเรามาอินทาเนี่ยเราจะมีกำลังใจ
สินค้าของกิฟฟารีนเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความต้องการในตลาด
ราคาไม่สูงมาก
ราคาไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นปัญหาของการทำจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าคนไม่ต้องการสินค้า แต่แค่การบริหารการเงินของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องเรียนรู้วิธีการจัดการกับมัน
นั่นแค่ส่วนหนึ่งของรายการในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะพูดคุยถึงเรื่องของการบริหารรายได้ครับ ดังนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ